สวัสดีแฟนแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนะคะ เมื่อคืนนะคะ วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นะคะวอลเลย์บอลชิงแชมป์แห่งเอเชียสาวไทยชนะจีน สามต่อสอง เซตนะคะ เป็นแชมป์ที่รอคอยมากว่า สิบ ปีกันเลยทีเดียว สุดยอดกันเลยทีเดียวใช่ไหมคะ หลังจากจบการแข่งขันนะคะ ตารางคะแนนขึ้นมากกว่า สิบ คะแนนนะคะ รวมๆแล้วไทยขึ้นเกือบ สามสิบ คะแนนนะคะ ในการแข่งขันรายการนี้ไปชมภาพการแข่งขันกันเลยค่ะ หลังจากนะคะเซตที่สี่นะคะ เราก็ชนะมาได้นะคะ และก็มาดูลูกสุดท้ายนะคะ อันนี้นะคะพิมพิชยานะคะตบไปนะคะออกนะคะ แต่ว่าทางจีนก็บล็อกติดเน็ตไปนะคะ และก็มาดูนาทีประวัติศาสตร์นะคะ ลูกสุดท้ายค่ะ นี่ค่ะ จีนตบพลาดนะคะ ไทยเป็นแชมป์เอเชียนะคะ สมัยที่สามนะคะ หลังจากที่รอคอยมากว่า สิบ ปีกันเลยทีเดียวค่ะ